สวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยพินิจผมจากเพจชิลเลอร์ระบบหล่อเย็นและอะไหล่เครื่องทำความเย็นวันนี้เรามีของนะครับมารีวิวเนาะตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นตัวเทอร์โมวัดอุณหภูมินะครับ อย่างหนาครับเป็นสแตนเลสนะ ทั้งตัวเลยนะครับนะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับเนี่ยครับ range ก็จะมีอุณหภูมินะครับให้ดูทั้ง2องศาเลยนะครับเป็นองศา C นะครับผม องศา C นะครับแล้วก็องศา F นะครับ0ถึง120องศานะครับ โอเคเนาะ range อ่ะมี2 range นะครับประมาณ -50 ถึงบวก50ก็มีนะครับตัวนี้ผมเอามาให้โชว์เอามาให้เพื่อนดูก็คือ0ถึง120องศานะครับ ก้านจะยาวนะครับก้านเป็นสแตนเลสนะครับตัวเกลียวเป็นสแตนเลสนะเกลียว1/2นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นหน้าปัด กลมนะแล้วมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวตั้งเห็นไหมครับตัวนี้ไม่เหมือนกันในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Denki เหมือนกันนะครับ Denki เหมือนกัน0ถึง120องศา C นะครับแล้วก็องศา F ก็32นะครับถึง290องศา F นะครับ ตัว body เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับโอเคเนาะ ตัวนี้มี2ขนาดนะครับตัวนี้2นิ้วครึ่งมั้งแล้วก็อีกตัวเล็กจะเป็น หน้าปัด2นิ้วนะครับหน้าปัด2นิ้วจะตัวเล็กนะครับนี่ที่ใช้กับวัดอุณหภูมิตัวเครื่องทำน้ำเย็นอะไรพวกนี้ครับตัวนี้เป็นอุตสาหกรรมอาหารได้นะครับเดือมจะยาวนะครับนี่0ถึง120เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเนาะประมาณนี้นะครับ นะครับ มี2ไซส์นะครับ แล้วก็เป็นทรงนี้ด้วยนะครับหน้าปัดหน้า จะดูง่ายนะครับเสียบเข้าไปจะดูง่ายนะส่วนตัวนี้ก็ต้องเสียบณท่านี้ครับ ใส่ถังผสมหรือท่อน้ำเย็นใส่ได้นะครับเห็นเนาะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแท่งประหลอดก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยแบบแท่งประหลอดนะครับ0ถึง120เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีแบบตั้งด้วยนะครับแต่ตรงนี้เป็นแบบฉากนะครับนี่นะเป็นฉาก ตัวตั้งพอดีตัวตั้งขายหมดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลยไม่มีโชว์แต่ว่าคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ยี่ห้อ Denki นะครับกับเวกเลอร์ที่มีอยู่นะครับจะเป็นยี่ห้อ Denki กับเวกเลอร์นะครับใครสนใจก็ลองทักมาดูนะครับเป็น เทอร์โมวัดอุณหภูมินะครับ เห็นเนาะ ตัวเป็นสแตนเลสนะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยาวไปนะแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปมาให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ body เป็นสแตนเลสนะเกลียวตัวนี้เป็นเกลียว1/4นะครับเกลียวประปานะ ใช้ connect ทั่วไปนะครับในการต่อครับขันเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวผมมี งานที่เขาใส่ตัว thermo เนี่ยกับตัวท่อน้ำเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังนะครับ นี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวครับตัวนี้เป็นท่อน้ำเย็นนะครับเขาใส่เข้าไปนะครับผมโอเคเนาะนี่ตัวนี้เล้งที่ว่าเมื่อกี้ครับ -50ถึงบวก50อะครับโอเคไหมนะครับ มี2 range นะครับ นี่ตำแหน่งการติดตั้งเดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับ ตำแหน่งการติดตั้งนี่ครับท่อ ขันเกลียวนะครับตัวนี้เป็นเกลียวนะเกลียว1/4นะครับขันเข้าไปเลยนะครับ น้ำตัวนี้ก็ประมาณ30องศานะส่วนตัวชิลเลอร์ตัวนี้ครับเขาจะ run ที่ประมาณ7องศานะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละ เข็มก็อยู่ตรงกลางๆนะก็สวยงามนะครับ ตัวเรือนนะครับเป็นสแตนเลสนะ แล้วก็ อุณหภูมิให้เราดูทั้ง2องศานะครับองศา C ครับไม่ใช่โอเคเนี่ยครับ โอเคเนาะ นี่เป็นงานที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับเป็น thermo วัดอุณหภูมิน้ำนะครับผมโอเคเนาะใช้ในงานติดตั้งเครื่องชิลเลอร์นะครับ ถังผสมนะครับหรืออะไรก็ได้ที่ลูกค้าเขา เพื่อนๆนะครับอยากดูอุณหภูมิเนาะของ process ของลายของอะไรเงี้ยครับของน้ำของเหลวนะวัดได้นะครับวัดได้โอเค ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนกลับหน้ากล้อง ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะเรารีวิวเรื่องของเกจวัดน้ำเนาะมีทั้งแบบกลมนะครับแบบตั้งนะครับมีหน้าปัดใหญ่หน้าปัดเล็กนะมีหมดนะครับ เผื่อใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาที่ @empress9 นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับจบตรงนี้เลยเนาะ